มาดูความคืบหน้าในการหารือแนวทางในการดำเนินคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวนะคะคณะทำงานร่วมระหว่างปปช.และก็อัยการสูงสุดมีการนัดหารือร่วมกันอีกครั้งในวันนี้นะคะเพื่อที่จะหาความชัดเจนค่ะในการฟ้องร้องคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวทางด้านประธานปปช.ก็คาดว่าจะได้ข้อสรุปแน่นอนนะคะในวันนี้ค่ะโดยนายปานเทพกล้านรงค์รานประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ก็พูดถึงความคืบหน้าในการหารือของคณะทำงานร่วมระหว่างปปช.และอัยการสูงสุดในการพิจารณาข้อไม่สมบูรณ์ของกฎหมายในคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกรณีไม่ระงับยับยั้งโครงการนี้ โดยนายปานเทพค่ะก็เปิดเผยว่าในที่ประชุมที่ผ่านมาอัยการสูงสุดมองว่าสำนวนคดีนั้นยังไม่สมบูรณ์แต่ปปช.ก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้ฟ้องเรื่องการทุจริตแต่เป็นเรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งในการประชุมของคณะทำงานร่วมในวันนี้นะคะปปช.จะมีการยืนยันเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งคาดว่าจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนในการสั่งฟ้องแน่นอนแต่หากยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้เลขาธิการปปช.ในฐานะหัวหน้าคณะทำงานร่วมฝ่ายปปช.อาจจะนำผลการหารือรายงานต่อที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ภายในวันเดียวกันนี้ส่วนแนวทางจะดำเนินการอย่างไรต่อไปคงต้องรออัยการสูงสุดส่งหนังสือกลับมาว่าคณะทำงานร่วมไม่สามารถหาข้อสรุปได้แล้วก็ให้ปปช.สั่งฟ้องเองพร้อมทั้งส่งสำนวนคืนปปช.จากนั้นปปช.ค่ะก็จะพิจารณาประเด็นการสั่งฟ้องคดีต่อไปนะคะซึ่งหากปปช.ต้องฟ้องร้องเองก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์แล้วค่ะ